โอเคครับ วันนี้อยู่กับ เอ จี Game นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ผมเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมได้แนะนำตัว ผมชื่อว่า ว่า ว่า ผมชื่อว่าก้าวนะครับ ภาษาอังกฤษ เค เอ โอ ส่วนคนนี้ชื่อว่า บอกหน่อย บอกชื่อหน่อย
พี่กรมครับ
เป็นพี่ชายของผมนะครับ แต่เขาอาจไม่พูดเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมเป็นคนพูดเยอะเอง
คอ
เออ มาขุดไม้เลยขุดไม้เลย โอ้ยตีทำไมเนี่ย ยังไม่ทำไปขุดไม้ขุดไม้ อ่ะสมหน้าฉันได้ เอ้ย <laughs> ไม่ก็เดี๋ยวเราหาที่โล่งแล้วก็สร้างบ้านนะ
อืม เอาตรงนั้นก็ได้ตรงมันมีตรงอ่ะ
ไหน
ว่าง
เดี๋ยวขุดไม้ก่อนเดี๋ยวขุดไม้ก่อน เป็นเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับทุกคน ผมก็เล่นแบบบางครั้งก็นั่งเงียบ บางครั้งก็เงียบจนคิดว่าเป็นใบ้ บางครั้งก็พูดมาก พูดมาก พูดมากก็อยู่คอนเสิร์ตอะ โอ๊ย อ๋อ อันนี้มาทำไม นี่เรา อันนี้
เอาก็เอาขวานมา
เอา เอา ไม้ไป ไม้ไป โอเค ไม่ทำไมแป๊บเดียวหลอดลดแล้วอะโคตรไว นี่เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ที่ผมเล่น Minecraft แต่มันจะมี มันจะมีเล่นในโทรศัพท์กับเล่นในคอมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ตอนในชื่อคลิปนะครับ ว่า อี พี ไหนเล่นในโทรศัพท์ อี พี ไหนเล่นในคอม ไม่ก็แยกกันเลย อย่างเช่นแบบ เอ่อ ในคอม อี พี หนึ่ง แล้วก็ในโทรศัพท์อีกอี
มืดไวจัด
พี หนึ่ง ฮะ อะไรนะ
มืดไวเกิน
เออ เอาเป็นแบบอย่างนี้ดีกว่า ผมคิดออกแล้ว เอาเป็นแบบในคอม อี พี หนึ่ง ในโทรศัพท์ อี พี หนึ่ง แบบแยกกันเลย ไม่ต้องเอาปนกัน เดี๋ยว มันจะแบบดูงงๆ เฮ้ย ทำไมมืดวะจังวะ แต่ก็เอา monster ระดับอะไร
Normal
เออ
normal ฮักก็ยากเกิน
ใช่ใช่ easy ก็ easy เกิน
สร้างบ้านก่อน
เพิ่มเสียงก่อน เสียงดังไปเปล่าเนี่ย ไปหาหาสร้างบ้านก่อน มืดแล้ว ตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้ เจอที่แล้วก็เจอที่แล้ว
นี่ตอนมันโลกเกิน
เอา
ซอมบี้มันเกิดเยอะ
ตรงไหนตรงไหน
ก็ไหนอะ
ไม่รู้
เอ้า
อ๋อเห็นละเห็นกบละ อยู่นี่อยู่นี่
ไหนได้บ้างเนี่ย
ครับเกินไปไหมตรงเนี้ย
ไม่แคบหรอก เนี่ยตรงนี้โคตรเรียบเลยตรงเนี้ย ต้องตัดไม้ออกก่อน
โอเค มันมืดอ่ะ monster ไม่เห็นเกิดสักตัวเลย เอาสร้างบ้านใหญ่หรือสร้างบ้านเล็กหรือว่ากลางๆหน่อย
กลาง
กลางๆไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก ขุดไม้ไปเรื่อยๆนะทุกคน ขุดตรงนี้ออกไหมไอ้พวกไอ้พวกหญ้าพวกเนี้ย
นะ
เอาพวกหญ้าพวกนี้ออกไหมไอ้พวกใบไม้พวกเนี้ย ไม่ใช่หญ้าไอ้พวกผิดใบไม้ เสียเวลาการขุดมากเลย สร้างบ้านตรงนี้เหรอ
เนี่ย
ไม้ไปไม้ไปก็มีไม้อยู่ โอ้ขุด ฮะ โอเคเริ่มโล่งแล้ว เดี๋ยววางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆ พี่กุ้งขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยไม้พอเฮ้ยมันเล็กไปไหมตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเล็กไปไหม
นะ
ไอ้ตรงไอ้อย่างเงี้ยเล็กไปไหมอ่ะมันจะกระโดดไม่ได้นะ
อ๋อเราไปสร้างมัน
ไม้แล้วก็เอาตรงนี้ออก เอาเอาพลั่วมาหนึ่งอัน บางคลิปก็เล่นเงียบนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ เล่นเงียบนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งมาถ่ายคลิปเพราะผมอัด อัดหน้าจอในคอมไม่ค่อยเป็นก็เลยแบบลองไม่ค่อยพูดหน่อยลองก็เลยลองไม่ค่อยพูด แต่ตอนนี้อัดได้แล้วแต่ก็ขี้เกียจพูด <laughs> ไม่รู้ไม่รู้มันจะมีอะไรต้องพูดหรือเปล่า
ทุบอันนี้ออกมาตรงข้างหน้าเนี่ย
ตรงไหน
ขยายให้มัน
ตรงนี้เหรอ
กว้างขึ้นไปตรงเนี้ย
เดี๋ยวใช้พวกขุด เดี๋ยวใช้พวกขุดไม้
ไม้หมดแล้ว
ฮะ
มันจะหมดแล้ว
เฮ้ยก็ไม่ไม้อยู่ก็ไม่ไม้อยู่
ไปถามน่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยเนื้อรถ ทุกคนอันนี้เป็นผมถ่ายนะคอมนะ เออ ก็พูด ก็พูดไปจะพูดอีกทำไม <laughs> เชื้อเชื้อ ไปไปหน่อยไปหน่อย เอาตีไม่โดนเนี่ย อ่า เสร็จเรียบร้อย
แต่หลังคายังไม่เสร็จ
ใช่ใช่ อุ้ยเหลือบล็อกเดียว ไปสองบล็อกสิ ใครขุด ใครขุดถ่านมาก็มาเหรอ
อืม ขุดช้ามากเลยแวกมาอ่ะ
ขุดหินมาด้วย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวสร้างหีบก่อน มืดมากเลยอ่ะ ผมต้องปรับแสงก่อน
ที่มันเด้งเลย
ไม่รู้แสงมันจะชัดหรือเปล่า ปรับแสงสุดเลยอ่ะ ไม่ก็หลีมานิดนึงก็ได้ อ่ะประมาณนี้แหละ เอิมเอิมจะทำอะไรอย่าลืม สร้าง ตั้งที่ขุดหินหรือปีแอค เฮ้ยเสียงซอมบี้เสียงซอมบี้
ก็ว่าเสียงใครเดิน
กล้าไม่ได้เดินนะ สร้างหีบด้วย
ไม่ตายทีอ่ะ
กดชิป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  เออ ไม่มีดาบเลยอ่ะ
กว่าจะตายหรือหลอดเดียว
เฮ้ย เอ้ยจะไม่มา เฮ้ยเข้าไม่ได้ มันเข้ามาในบ้านเฮ้ย
เอาตัวได้ไง
ตีมันตีมัน เฮ้ยอย่าตีใกล้เจ้าสิ
เอาของก่อน ตาย
เฮ้ยจะตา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 ยทุกคนจะตาย เฮ้ยเฮ้ยจะตายโอ้โห
มาดิ
ตายดูดิมือค้างเลยอ่ะไม่กลับมาดูเลย มือค้างเลยอ่ะ โอ้โหตายไม่กลัวตายเหรอ
ตายเพราะมึง เลือดเลือดเหลือน้อยเกิน
แล้วบ้านเราอ่ะ นี่เห็นไม่กลมแล้ว โอ้ยนู่นอยู่นู่น ไอ้ซอมบี้แกทำฉันตายแกไม่ได้รับ
ยังเก็บของทัน
แกได้รับบทเรียน
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้แกไม่มี
สี่ตัว
แกไม่มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันอยู่สี่ตัว
บ้าเฮ้ย ใครเปิดประตูอะ
โอ้ my god โอ้
เข้ามาเข้ามา มิด เฮ้ย
เกือบไม่ทัน
ทำไมแค่ อี พี
normal มัน
แค่ อี พี นี้ก็เหนื่อยจะตายแล้ว
ออกไปยังไงอะ
เดี๋ยวก็ครับดาบก่อน เอาไปไปเอาไปไปครับละครับละ
อยู่ไหน
มา
มาดิ เออ
เออลาช็อตฮะเฮ้ยมามาเราเอาไหม เออ เออเออเออ เอาตาย
โอ้โหตาย
เอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านิ
เก น
เฮ้ยเข้ามาทันเข้ามาทันอู้
ไม่ได้ปักท็อปนิดนึงนี่
เฮ้ย กรีดอะไรเนี่ย หยุดอยู่ไม่ได้เลย ลงมาลงมาก็ขุดหลังคาให้ลงมา
ตามมาตามมา
โอเค โอ้โห อี พี แรกกันเนี่ย
เถื่อนเกิน
ทำไมมันเฮี้ยนขนาดนี้เนี่ยไอ้พวกซอมบี้เนี่ย ไปเป็นคนไม้เป็นคนไม้
เดี๋ยวครับที่คุณเห็นหน่อยเก้า
มีแล้วมีแล้ว
ที่คุณเห็น ขวาน ขยายอาณาเขต
ใช่ดูแคบมากเลยและซอมบี้ก็เกิดเยอะ
เอ้า
ขวานพัง ขุดขุดขุดใบไม้ตรงนี้ออก อ๋ออ๋อ
จะต้นต้นต้นไม้อ่ะ
ฮะ เออจริงเลยเอ้ยแล้วมัน skeleton
นั่นอ่ะ สองตัว
skeleton เดี๋ยวฉันฆ่าแกนะเอ้ยมันโดนไฟไหม้แล้วมันโดนไฟไหม้แล้ว พวกนี้มันขวาง อ่าเสร็จแล้ว แล้วก็กดตรงนี้ออก สร้างเอาจอบไหมสร้างสร้างพวกมีไหม
ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวมันเรียกก่อน
โอ้ยพังเอาแล้วเบี้ยไหมเดี๋ยวก็ให้ก็มีอยู่ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ เอาไหมเอาไหม
เอาละเอามามา
ไม่มีเนื้อ หีบจะเต็มไหมครับหีบใหม่ก่อน เอ้ยขอเตาอบมาหน่อยเก้าอัน
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้
เอ้ยไม่ใช่พูดผิดเอาหินมาเก้าอัน เอาหินมาหน่อยเก้าอันอ๋อนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวครับเองครับ
ขอหินมาอันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับอันนี้หน่อย
ครับไหนครับไหน
โซเวล
ครับ ครับเชเวลเหรอพวก มันหนึ่งอันใช่ไหม
อืม
เอานอนตรงไหนดี อ๋อคิดออกแล้วนอนตรงนี้นอนตรงนี้ไม่ก็มานี่หน่อยมานี่หน่อย
แกะหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ คิดออกแล้วนอนตรงนี้นอนกันตรงนี้ เข้ามาเข้ามา
อืม
แน่นอนตรงนี้นะนอนตรงสองตรงนี้ตรงเนี้ย ไอ้สองเนี้ยเออตรงนี้แหละ
มันเป็นที่วางหีบเหรอ มันมีของเยอะ เอ้ยนอนตรงนั้นก็ได้
อะ
นอนนี้ก็ได้
ไหน
นั่นเนี่ย
เออแล้วก็ไปล่าสัตว์ก่อนแล้วก็มีบ้านด้วยเดี๋ยวมา เอา shovel ไหมเอาไป <laughs> เดี๋ยวไปก่อนนะครับทุกคน ไปล่าสัตว์ก่อน จริงๆจริงๆในเกมผมทำโคตรชั่วเลยอะ ใช้ฆ่าสัตว์หมดเลย มีสัตว์เต็มเลย อ๋อขนมั่ว โอ้ มีสัตว์หลายตัวเลย บังอะ ไปโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหหลบหลบอย่างดิจิตอลโอ้โห วิ่ง วิ่งไม่หยุดเลยเนาะ ได้แล้วเตียง ได้แล้วหนึ่งเตียง ตบ จะหนีไปไหน ตายยากตายเย็นจัง ก็มาได้หนึ่งเตียง กินเนื้อก่อน เสร็จแล้ว วัววิ่งไวมากเลยอ่ะ ไม่แน่ก็ถ่ายคลิปอยู่ แป๊บนึงก็ขอถ่ายคลิปก่อน โอเคนะครับ คลิปนี้อาจมีเพียงเท่านี้ครับ เพราะตอนนี้ผมถ่ายน่าจะมา สิบเจ็ด นาทีละ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย